สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 แอดมินก็ให้อยู่ที่ 2 กับ 0 นะครับผม สำหรับ 0 ดับไปนะครับผม มาสายวิ่งสายรูดนะครับผม 2 มา 2 3 ในรอบพิเศษ และก็ 29 ในรอบปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้ตัวเดิมนะครับผม 0 กับ 2 03 04 นะครับผม 04 05 06 07 และก็ 08 สำหรับ 2 นะครับผมมี 21 24 25 26 แล้วก็ 28 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 5 6 เบิ้ลมี 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 304 705 924 และก็ 621 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ